เอ๊ะสามีป่ะสามีสามารถป่ะ สามีป่ะ
มีที่ไหนแม่อยู่
อ่าแถวแถวบ้านบึงชลบุรีแถวแถวบ้านบึงซึ่งมันก็ไม่ไกลจากคุณคุณพ่อสมุทรปราการทั้งหลายแหละ คุณพ่อจะเสด็จได้ไหม คุณพ่อคุณพ่อเนี่ย คือคุณพ่อยังไงแม่เราต้องเกรงใจแบบว่าเพื่อนจำนวนเยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรก็มีเพื่อนมา ไม่ใช่จะไม่จะอย่างนั้นไหม
บุญเรียนเขาจัดมาเยอะแล้ว
อืมใช่ไหมเพราะเพราะว่าบุญเรียนที่เคยจัดที่โรงเรียนเขาแล้วก็แล้วก็แม่แล้วจัดที่ริมน้ำบ้านไอ้ติ่งเหรอคนเรียนก็เหนื่อยอ่ะ
บ้านในไปเลิก
แล้วก็ บ้านเลิงอ่าแล้วแปงเขาก็บอกว่าถ้าเราจะไปเสียเงินค่าที่พักเราควรจะเสียให้กับเพื่อนเราไหม ใช่ไหมอาจจะตีตั๋วเด็กนิดหน่อยแม่งจะหกสิบแล้วตีตั๋วเด็กอ่าอ่านิดหน่อยอ่ะนะแล้วก็เราก็ตรงนั้นแล้วเพื่อนก็ ลอง ระยะทางอ่ะคงไม่ อ่าแป๊บ แป๊บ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 ฮะช่วยโทรศัพท์หาสามารถแต่ว่าไกลจากบางบ่อประมาณเท่าไหร่สามสิบสี่สิบห้าสิบกิโลยังไง
ก็มันบึงชลบุรีแยกซ้าย
อ่าไม่เออมันไกลไหมไกลไหม
ระยอง
ไม่แต่แต่สำหรับเทพเนี่ยเทพก็จะจัดสามพานจัดอะไรเทพเขาก็ไปไง เออแต่แต่แต่พี่อดิศักดิ์ตูดนก